สวัสดีครับ ต่อนกกระทาเก่าครับ พารวยครับมื้อนี้คือเก่า มีนกป่าขันอยู่นี่ตัวนึงครับ ปลานี่แหละครับ เพิ่นขันอยู่ต้นนี้ครับ นี่ต้นนี้ครับ นี่เห็นแต่ยอดนี่ครับ เมื่อกี้ผมได้จอดเบิ่งมันครับ จอดเบิ่งมันว่ามันสิขันให้ฟังบ่ผมสิถ่ายเอาเสียงมันครับ เป็นนกขันออกคือเครือครับ ออกจะไปทางสองตาดรัตนาครับบางค่ำแต่ว่าส่วนมากสิเป็นขันลากครับ ขันม้วนแห้งครับว่าสิถ่ายออกกับบ่ขันครับ บ่ไกลครับ ซิ่งก็ได้ดักจาก ร่องที่3ครับปื๊ดไป15หากินคือเก่าครับ15หลังหากินเอาลูกเอา เร็ว พารวยก็ยังฟิตอยู่ครับช่วงนี้ หาตะกแตนมาให้กินทุกมื้อครับเอา เร็ว นั่นแน่ กินตะกแตนครับยังคาคออยู่เลยครับ <laughs> ยังคอทุ่มๆอยู่เลย เอาเร็วเร็ว เอา นกกระขันฟังพุ่นหลายโตอยู่ครับ ฟัง ฝากดอนไปทางพุ่นครับ มาเบิ่งไห้พอดีครับ ลองมาเบิ่งนกนี่ก็ได้ครับปีนี้บ่ได้เล่นได้ครับแถวไห้เจ้าของ เอาเร็วเร็ว ว่า เห็นเบิดทุกโตแล้วก็เลยว่า บ่อยากมาต่อมันครับ วันนี้ก็เลยจอดเบิ่ง ให้เจ้าของครับอยู่ฝากนี่ไปครับ ฝากปลานี่ไปครับ กำลังงามครับอ้อยกำลังงาม ขันอยู่ต้นไม้ต้นนี้ กาจาดอยู่ขันมวนครับ กราบรถมาเลยบาน เอาลูกเอา เร็ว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  ขันเบิดมือครับ หายจากอาการประชวรแล้วครับช่วงนี้ หายจากอาการป่วยแล้ว โอเคแล้วครับฟิตคือเก่าครับเบิดมือ บ่มีตัวเทียงกับขันอยู่เบิดมือคือเก่าครับ ขอแค่อาหารสดบ่ขาดก็พอ เอาเร็ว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  โอเค จวดคือเก่าครับ เอาคำหนึ่งเอา ปักก่อนเอา เร็ว เร็ว กำลังฟังเสียง ฟังเสียงหานกป่าครับ <laughs> เอาโอเคครับ จังมาลุ้นมาฟังนำกันครับนกตัวนี้ขันม่วนแฮงครับ ขันหลากๆเครือๆครับ โอเคครับ โอเคครับ นกป่าตอบรับแล้วครับ นี่ครับเมื่อกี้ขัดด้วยครับเมื่อกี้ ก่อนสิถ่ายนี่ กัดกาพุ่นที่ครับมัน สลับปอกพร้อมครับ ยังอยู่เทิงต้นไม้ครับ นั่นครับ เสน่ห์ของเขาครับนกแบบนี้ นี่นะครับเสียงที่ต้องการ พวนนะ นี่ครับนกกระทาขันม่วนครับ โมเมนต์สองตาจ๋าเลยครับ ขันธรรมดา ขันธรรมดาแบบเอกลักษณ์เลยครับแบบนี้ นี่ครับขันเพาะครับแบบนี้ ปักพร้อมครับ ปักเสียงดังพร้อมครับ พวนนะ โอเคครับ ลุ้นไปนำกันว่าสิลงมาบ่ จากนี้ไปครับ5 โมงตรงครับตอนนี้ เป๊ะเลย เมื่อกี้คัดครับเมื่อกี้ขัด เหมือนสีสองตาดเลยครับ ปักกระตากคาเป็นสิครับ โอเคครับ รอชมเลยครับ มาแล้วครับ น่าจะร่วงจากต้นไม้แล้วครับฟังเสียง มีเสียงนกเสียงน้อยทางหมดครับ นี่ครับนี่ นั่นครับ หลุดวกซิ่งมานี่ครับยังไง นกเสียงน้อยทางพุ้นครับ ทางพุ้นครับ ใส่ละ เงียบครับ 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 ใส่ละ นี่ครับ ฮ้องแล้ว นี่ครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ใกล้ๆ นี่ ปาดโธ่ เตรียมตัวไล่ครับ ใช่ละ นั่นครับ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ ใส่ล่ะ <laughs> สูตรนี่ได้ผลเสมอครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ ต่อนกกะหวังนกล่ะครับ มันต่อเอาความหมานความหยังหรอกครับ ขอแค่นกต่อมันขันเข้ามาในวงครับ ให้นกป่าเข้ามาในวง ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ ซิงคือบ่เห็น อ๋อ นี่ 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 ฮะ โอ้ ซิงขาด โอ้ อย่าว่า ขาดอีหลีครับ เรียบร้อยเลย จบเกม ขาดเลยแบบใดนี่ เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ เซ็งเด้อว่ะ ปิ้นซิงเลยนี่ บ่ได้ขาดครับ ปิ้นซิงได้ครับ โอ้ย พี้เลือดครับ เส้นนี้มีแต่เลือดครับ ดิ้นแป๊บเดียวได้เลือดออกละ โอ้ย เซ็งเลยครับ ว่าจะได้นกไปเลี้ยงว่าซั่น ฟังครับ ใช่ละ นั่นครับ ยังมีหน้าขันอยู่ครับ พุ้นไปขันอยู่พุ้นบัดครับ ไกลๆ พุ้นครับบัด นั่นครับ ยังขันอีกอยู่เลย <laughs> โอ้ย บ่เจ็บบ่หลาบครับ เอาลุ้นครับ เดี๋ยวมันเข้าอีก โอเคครับ นกป่าเหมือน นกป่าเหมือนจะเข้ามาครับ ขันเข้ามาไกลอยู่เด้อวัน ตอนนี้เงียบไปแล้ว นั่นครับ ปอกแล้วครับ ไกลบ่ฟังเบิ่ง ใช่ละ นั่นครับ ปอกแล้ว ขยับมาแล้วครับ เบิ่งทรง ปอกได้สองคำแล้ว นั่นครับ สามคำแล้วครับ ปอก แถวๆ นี้ครับ แถวๆ ด้านหน้าซิงครับ เข้ามาอีกครับ น่าสิขยับมาแล้วก็มาปอกครับ มาปอกสิขันเด้อบัดนี้ เอารถมาครับ เดี๋ยวยังฟังใหม่ครับ มันอาจจะเงียบอีก เหมือนมันบ่มักรถครับ นกตัวนี้ บ่มักขันสวนกระแสรถ เอา โอเคครับ เดี๋ยวยังฟังเสียงมันขันครับ เรียบร้อยเป็นรอบที่สองครับ นก <laughs> ใส่ละ เปิดโทรศัพท์เอาเลยครับบัดนี้ เปิดโทรศัพท์ มันอยู่หน้าซิงครับ บ่ยอมเข้า เปิดโทรศัพท์เสียงนกแม่ ครับหลังสุดท้ายเดี๋ยว นี่ครับหลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ เบิ่งกันนะไป มันคือสิกล้ามาพลาดอีกรอบนะ เป็นไปได้อยู่บ่ครับ ใช่ละ ใช่ละซิ่งผมก็ได้ เห็นแล้วครับหลังหนึ่งเอ้านี่ นี่ สวนน้ำนา นี่ครับรอบนี้บ่ผ่านเลย มัดก็ให้ นี่ นี่ โอ้โห ตัวเบอเริ่มเทิม เดือยดำครับ สมน้ำหน้า นะครับไปครับ <laughs> ไปหารวยเพิ่งครับ มันออกไปแล้วมันยังขันอยู่ครับ สวยงามครับ โอเค นะครับ ด้วยความหวงถิ่นของมันครับแต่ว่ามันก็ บ่ยอมครับ เปิดโทรศัพท์เอาเลยครับบ่รู้ว่าคลิป ของอาจารย์ใดครับไปหาเบิ่งเอาครับ หมันคือเก่าครับ หัวหน่อยๆครับหัวหน่อยๆ เข้าตรงๆ เดยซัก ธรณีบ่วะ มันน่าจะซักครับ เล่นจนค่ำเลยครับตัวนี้ ว่าจะมาแก้มือมือหนาด้วยครับ แต่ว่ามือนี้ก็ผาดผมจนได้ครับ ฮัลโหล นี่ เดี๋ยวเอาลงก่อนครับแป๊บหนึ่ง บ่เอาลงดอกสันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อุ้ย สูงครับ มือเดียวภาษามาเทศได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึง สูงครับแขวนไปสูงป่าอ้อยมันสูงก็ต้อง อันนี้ตามมันครับ แขวนสูงตามมันครับ เพื่อนกเข้าเสียงหน่อยมันจะได้ขันไปไกลครับ นี่เอาละ มันก็พยายามของมันครับ ขนาดติดซิ่งแล้วยังออกไปขันน่ะ โอ้ขาดแล้วครับ ขาดแล้วครับมุมนี้ นี่ครับซิ่งขาดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่แมนครับ <laughs> เศษไม้ครับ ถือกบ่ห้องเลยครับตอน ได้ยินเสียงปีกพึบพึบซ้ำนั่นแหละครับ กับมันเงียบ คลิปนกแม่ท่านใดไปหาเบิ่งเอาเด้อครับหาฟังเอา ประยุกต์ใส่ได้ครับ นี่ หมานคือเก่าครับ บ่ได้เลขก็ได้ด้วยกลครับ บ่ได้ด้วยกลก็ต้องได้ด้วยคาถาครับนี่ เอาใส่นกต่อเฮาขัน ขันก็มาฮอด ขันมาเรื่อยๆครับ น้อมใจมันนกตัวนี้สุดยอดครับ ขันมาเรื่อยๆจนฮอดหน้าซิ่งครับแต่ก็บ่ถึงหน้าซิ่งหรอกครับก็ สีห่างๆซิ่งแน่ครับ เปิดโทรศัพท์แล้วครับนกแม่ แควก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 นั่นแหละครับไปหาเบิ้งเขาครับ หาเปิดฟังเขาครับ นึกว่าจะแห้วแล้วครับ สวยงามครับ นกแดงๆ โอเคครับคลิปนี้อาจจะยาวแน่ ก็ยังมีแต้มครับ เสียงกะ ออกจะเครือๆนะครับ ผู้เฒ่าเคยบอกครับว่าอยู่นี่มีสองตาดครับ เพิ่นว่าอ้างอ้างอ้าง อ้างหยังว่าซั่น อ้างสองตาดนั่นล่ะสองตาดรัตนาเพิ่นว่า ผมปีกายผมก็มานำเบิ่งก็บ่มีครับ ปีนี้ขัน คนบอกว่านกขันอยู่แถวๆ หัวเฮือนเก่าโตนั่นว่าซั่น บ้านเกิดผมล่ะครับอยู่นี่ บ้านเกิดคักแน่ๆล่ะครับแต่ว่าบ่แม่นบ้านปัจจุบันครับ บ้านเกิดจากหน่อยล่ะครับ เอา โดนแล้วครับ โม่โดนแล้ว กะ ขอบคุณ ผู้ที่รับชมขอบคุณผู้ติดตามคือเก่าล่ะครับ <laughs> ลิ้นพันกันล่ะครับ นกตัวนี้ก็จะเก็บไปช่ำครับ เสียงที่ใช่เลยครับแบบนี้ ขังยาวๆแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบ สวัสดี ครับ ผม หมานครับ